สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะมาอยู่ที่บ้านตาล Channel กันเลยนะคะ ตอนนี้วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาทำกิจกรรมในการศึกษานะคะ ซึ่งมันเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับแอป Globe Observer กันเลยทีเดียว ซึ่งแอปนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับการที่ว่าเราเนี่ยจะใช้สำรวจทรัพยากรต่างๆ ที่เกี่ยวกับ science science คืออะไรวิทยาศาสตร์นั่นเองแล้วทุกคนตอนนี้นะคะก็จะมีทั้งท้องฟ้าต้นไม้ที่เราอยู่กันตอนนี้ ท้องฟ้าต้นไม้ดิน ยังสามารถสืบค้นหาต้นข้อมูลได้ต่างๆนานาเพราะแอปนี้ส่งตรงจากนาซานั่นเองนะ
อุ้ยลุงก็ร่างกูก็น่าเย็ดอยู่นะ
แล้วก็นี่นะคะก็กำลังจะถ่ายเพื่อนที่กำลังถ่ายต้นไม้หาระยะทางความสูงของต้นไม้นะคะ
ถอยหลังเลยดีล่าถอยมาถ่ายความสูงแล้ว
ซึ่ง หลังจากที่ถ่ายเสร็จนะคะยังยังยังไม่ได้ข้อมูลมาก่อน เพราะว่าข้อมูลเนี่ยจะต้องรอถึง สิบห้าถึงสามสิบ นาที ในการที่จะประมวลผลแล้วก็ได้ข้อมูลออกมานะคะดังนั้นนะคะต้องใช้วิจารณญาณในการรอแล้วก็รับชมนะคะสำหรับวันนี้ขอติดตามเพียงเท่านี้นะคะวัสสลามุอะลัยกุมค่ะ